อยากกินหมูกระทะ
ก็สั่งสิ
ก็มีหมูก็มีน้ำจิ้มแล้วให้สั่งมาทำไมอีกแล้ว
ก็เอาเตามาย่างสิ
เตาเสีย
เตาเสีย แก๊สอยู่ข้างหลัง จุดแก๊สย่างเลย
แก๊สหมด
แก๊สหมด อ่ะ เอานี่
ไดร์เป่าผม เอามาทำไมอ่ะ
ก็เอามาย่างหมูไง
บ้าเปล่ามันจะสุกได้ยังไงมันเป็นไดร์เป่าผม
อันนี้ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะสุกหรือเปล่ามันก็ร้อนเหมือนกันเนี่ย เออใช้ได้
ไดร์เป่าผมมันก็ร้อนนี่หว่า
ร้อนเออ
งั้นลองดูก็ได้ เดี๋ยวจับเวลาด้วยว่าใช้เวลากี่นาที
ได้
3, 2, 1.
ไป มันจะกินได้จริงเหรอวะ
ได้นะ เห็นไหมเห็นไหมมันเริ่มออกแล้วมันเริ่มออกแล้ว
เฮ้ย
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
เริ่มอะไร
เริ่มร้อนมือแล้ว มันต้องเอาอันใหญ่กว่านี้ป่ะ
มีอีกอันหนึ่งนี่หว่าเดี๋ยวไปเอามาก่อน
เออไป
มาแล้ว
อ่า
เหลือน้ำแข็ง
เริ่มได้กินแล้วเริ่มได้กินแล้ว
ลองจับดิว่ามันหรือน้ำ
โอ้โห 2 นาทีแล้วอ่ะ
2 นาทีแล้วว่ายังไม่ได้กินเลย
นี่มัน
มันเหรอ
ใช่มัน
กลับด้านมาหน่อยไหม เนี่ย มันจะได้กินจริงๆเหรอวะ
อันนี้ร้อนเกินไปพักแป๊บนึง เออนี่ด้านนี้เริ่มเปลี่ยน เหมือนเริ่มแบบ
มันไม่ใช่เรื่องเปลี่ยนเนี่ยใกล้จะสุกแล้วเว้ย
อันนี้ต้องเอาอีกรอบนึงแต่มันต้องเอาให้เกรียมกว่านี้น่ะ
ใช่ คุณพี่คะเวลาคุณพี่เป่าคุณพี่จะเป่าออกไปข้างหน้าได้ไหมคะเข้ากูเต็มๆเลยค่ะตอนเนี้ย น้ำมันน้ำมันเย้
โอ้ยร้อน
โอ๊ย โอ๊ยเหี้ยกระเด็น
ร้อนร้อนร้อน เอ้ย โอ้ย จะเอาขยับอะไรขนาดนั้นก็โอ้ยน้ำมัน
ไอ้เหี้ยเหมือนโดนน้ำมันเดือดๆกระเด็นใส่แขนอ่ะ
โอ้ดูน้ำมันที่เรากินเข้าไป
ไอ้ที่กินเข้าไปไม่พอที่ติดเสื้อพี่ติดเสื้อน้องติดเต็มโต๊ะอีกเนี่ยโอ้โห
น้ำมันแบบเยอะมาก
มึงอร่อยนะแต่น้ำมันมึงเยอะอ่ะไม่ไหวอ่ะ
ได้ละได้ละ เนี่ยแข็งๆเนี่ย
รอ
ได้ละ
แล้ว
ใช่ มันนี้ต้องใช้เวลาหน่อยมันหนาอันเนี้ยได้ละ มันสุกแล้วเนี่ยถ้ามันไม่สุกมันจะเป็นอย่างนี้อันนี้คือสุกแล้วใช้เวลาไปทั้งหมด24 นาที 45 วินาทีจุด2เสี้ยว27 วิ เกือบครึ่งชั่วโมง
เกือบครึ่งชั่วโมงได้แค่นี้กูว่าสั่งแก๊ปมาเถอะ
นะ มันกินได้มันกินได้มันกินได้อะ
เราไปบิ๊กซีซื้อเตาไฟฟ้าไหม
มันกินได้ ฮะกินได้ลองดู
ได้ดิ
เออเห็นไหมมันตัดได้ถ้าเป็นหมูไม่สุกอ่ะมันจะตัดไม่ได้
กูว่าอันเนี้ยไม่ค่อยสุก
ตัดออกอันไหนไม่ค่อยสุกตัดออก จิ้มมันจิ้มด้วย จิ้มด้วยจิ้มด้วย
จิ้มน้ำจิ้มมาเยอะๆก่อนแล้วกัน
เออนั่นแหละแก้เลี่ยนแก้เลี่ยนมันเยอะ
มันก็กินได้
กินได้
กินได้ละมั้งแต่อย่ากินเลย
<laughs> ไม่ปฏิเสธด้วย
ให้ชิม
ไม่ชิมเป็นคนทำให้กินไง
ให้ชิม เออลอง
ไม่ลอง
ลอง ลอง
เราเป็นคนหิว
เออน้องรู้แล้ว
ไม่ต้องเลย
เออ นิดเดียว
ไม่
มันกินได้ มันกินได้
มากินเองก็ได้มา
เดี๋ยว
เอาใส่น้ำจิ้มเยอะเป็นคนชอบน้ำจิ้มเยอะ
โอ้ คลุกแล้วคลุกอีกพลิกแล้วโอ้โห ไม่เห็นหมูนะ ตักหมูขึ้นมาชิมก็ได้
มันก็สุกนะ
เออก็บอกแล้วว่ามันกินได้
น้ำจิ้ม เยอะไปหน่อย วิธีนี้สำเร็จแต่ใช้เวลานานหน่อยมันก็ใช้ได้นะ แต่ว่ามันใช้เวลานานไปหน่อยมันก็ทำให้หมูสุก
โคตรนานไม่ใช่หน่อย
ใช่ ถ้ามีไดที่ใหญ่กว่านี้มันอาจจะใช้เวลาน้อยกว่านี้เนาะ
รู้ละ รู้ละ อย่าตั้งชื่อรายการนี้ว่าอย่าหาทำ จริงเป็นชื่อรายการที่แบบพอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยอย่าหาทำ
ถ้างั้นไปดูอีกวิธีหนึ่งนอกจากไดร์เป่าผมแล้วมันจะมีอะไรที่ทำให้สุกได้ ในอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเรานี่แหละ
มีก็
มีอีกเนาะ
ยังทำอีกก็
ยังทำอีก เราต้องทดลอง หาของที่มันดีที่สุดนะครับ ไปเลยครับผมไป
เจอกัน
วิธีนี้ได้ work อยู่
กินดิ จริงเหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวไม่
ยังไม่ค่อยร้อนเลยนี่
โอ้ย เสียงจี่เลยแหละ
<laughs> จี่เลยหมายถึงว่าจี่
เสียงจี่เงียบกิ๊บ